ยังไงกันดาราดังหอบเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดบิ๊กโจ๊ก นาทีนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักค่ะสำหรับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ที่อยู่ในเส้นทางราชการตำรวจมานานกว่า 30 ปีเลยทีเดียวทำคดีดังๆมาแล้วหลายคดีมาก จนทำให้เจ้าตัวได้รับฉายาว่า แมวเก้าชีวิตค่ะ ซึ่งบิ๊กโจ๊กเกิดเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2513 ปัจจุบันอายุ 53 ปี เป็นลูกชายคนโตของดาบตำรวจไสวหักพาน แม่ชื่อสุมิตราหักพานเป็นชาวจังหวัดสงขลา ล่าสุดคนบันเทิงชื่อดังอย่างเอสุภชัยศรีวิจิตรก็ได้เคลื่อนไหวในฐานะคนรู้จัก หอบเค้กไปเซอร์ไพรส์วันเกิดบิ๊กโจ๊ก ด้วยทุกคนนั้นต่างแฮปปี้มากค่ะ โดยเอได้โพสต์คลิปยกเค้ก Happy Birthday บิ๊กโจ๊กลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ท่ามกลางชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่นขอให้มีความสุขมากๆค่ะ